สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
กลับมาช่วงนี้นะครับติดตามเศรษฐกิจจากคุณเทพกิจนะครับจะว่าด้วยเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าก็ส่งผลกับราคาทองคำนะครับทำให้ราคาทองคำนั้นถูกลงนะฮะติดตามรายละเอียดจากคุณเทพกิจเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทครับ
ครับเอาจริงๆแล้วนะครับราคาทองคำเนี่ยสิ้นปีที่แล้วนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ย
ครับ
ขึ้นมาแค่ประมาณสิบกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะฮะพูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทที่แข็งค่ามากขึ้นมันทำให้ราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยปรับลดลงไปนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมื่อนะครับค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้นะครับราคาทองคำปรับลดลงไปนะครับจากช่วงสิ้นปีประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งบาททองคำเลยทีเดียวนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับว่าทำไมนะครับราคาทองคำถึงปรับลดลงมา วันนี้ทางประธานเจ้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion and Future คุณทิพานววัฒนทรัพย์นะครับบอกว่า แนวโน้มราคาทองคำเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะครับเทียบกับสิ้นปีที่ผ่านมาปรับลดลงไปประมาณสิบดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ราคาทองคำในประเทศที่ปรับตัวลดลงมากกว่าปกติเนี่ยนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทที่ปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง และก็คาดว่าสัปดาห์หน้าทองคำน่าจะลดลงต่อนะครับเพราะจีนหยุดเทศกาลตรุษจีนก็ทำให้แรงซื้อลดลงขณะที่อินเดียมีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าทองคำก็ทำให้อุปสงค์ทองของอินเดียลดลงเช่นเดียวกันนะครับ และถ้าหากว่าไปดูแนวโน้มราคาทองคำในสัปดาห์หน้านะครับดูเหมือนว่ายังมีโอกาสปรับลดลงต่อเนื่องครับแล้วก็หากหลุดแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์แล้วเนี่ยแนวรับต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะฮะเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานักลงทุนมีการโยกเงินจากการลงทุนทองคำไปลงทุนในตลาดหุ้นซึ่งให้ผลตอบแทนสูงกว่าทองคำนะครับเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไปแล้วนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบราคาทองคำตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วจนถึงวันนี้นะครับราคาทองคำในประเทศนะครับปรับตัวลดลงกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับตอนนั้นทองคำแท่งขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ขณะที่วันนี้นะครับปิดตลาดทองคำแท่งขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทแล้วฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าหากว่าทองคำ ก็จะมีผลมากเลยนะถ้าหากว่าค่าเงินบาทยังแข็งค่าขึ้นไปมากกว่านี้นะครับก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนี่แหละเพราะบอกว่า ถ้าหากว่าทองคำหลุดนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐแล้วเนี่ยแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือคิดเป็นราคาที่เป็นเงินบาทนะครับก็จะอยู่ที่บาทหนึ่งนะครับทองคำอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะฮะก็จะลดลงจากปัจจุบันแหมเป็นพันบาทแล้วเหมือนกันนะฮะก็ต้องติดตามเหมือนกันนะฮะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้นะครับทิศทางของค่าเงินบาทก็มีแนวโน้มอ่อนค่าลงมามากขึ้นนะครับก็มาปิดอยู่ใกล้ๆเกือบจะสามสิบบาทต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วนะฮะก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยบรรเทานะครับการลดต่ำลงของราคาทองคำในบ้านเราได้เหมือนกันนะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องตลาดหุ้นหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์มีการออกเกณฑ์ cash balance นะสำหรับหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงๆนะฮะแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะคุมได้เฉพาะมูลค่าการซื้อขายแต่ราคาหุ้นยังวิ่งไม่เลิกครับทำให้ตลาดหลักทรัพย์และกลต.เตรียมที่จะออกกฎเกณฑ์ใหม่มาควบคุมหุ้นร้อนแล้วนะฮะ รองผู้จัดการสายงานวางแผนกลยุทธ์องค์กรและการเงินตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคุณภากรปิตะวัชระนะฮะบอกว่าขณะนี้ตลาดหลักทรัพย์และกลต.อยู่ระหว่างการออกกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการดูแลซื้อขายหุ้นให้มีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับหลังจากที่มีสัญญาณพบว่ามีแรงซื้อขายแบบเก็งกำไรมากกว่าปกติโดยคาดว่าจะมีการออกกฎเกณฑ์เร็วๆนี้นะรายละเอียดยังเปิดเผยไม่ได้ครับเพราะอยู่ระหว่างการหารือกับกลต.ซึ่งกฎเกณฑ์ที่ออกมาใหม่ก็จะมีความเข้มงวดมากขึ้นหลังจากที่ใช้กฎเกณฑ์ cash balance นะฮะให้ซื้อขายด้วยเงินสดเท่านั้นเนี่ยแต่จากการประเมินผลสรุปล่าสุดเนี่ยการใช้ กฎเกณฑ์ cash balance จะคุมได้เฉพาะมูลค่าการซื้อขายนะครับที่อาจจะปรับลดลงบ้างแต่ไม่สามารถหยุดราคาหุ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องหากฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อยับยั้งโอกาสในการสร้างราคาหุ้นและที่สำคัญบอกเลยนะครับบอกว่า กฎเกณฑ์ที่จะออกมาใหม่นี้จะต้องไม่มีผลกระทบกับนักลงทุนที่ซื้อขายอยู่ในกติกาหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นนักลงทุนรายเล็กรายน้อยเลยนะฮะ ขณะเดียวกันตลาดหลักทรัพย์ได้มีการติดตามการซื้อขายหุ้นทุกวันและก็พบนะครับว่าช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีหุ้นที่อยู่นอก เซ็ต ห้าสิบ นะครับมีการซื้อขายหุ้นเพิ่มขึ้น โดยสัดส่วนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยมีสัดส่วนการซื้อขายหุ้นนะครับสำหรับหุ้นที่อยู่นอก เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ครับขยับขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขณะเดียวกันหุ้นที่มีค่า พี อี ratio เกิน สี่สิบ เท่านะครับก็มีอยู่ในตลาดกว่า หนึ่งร้อย ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันตรายแล้วเหมือนกันทำให้ตลาดหลักทรัพย์บอกว่าจะต้องไปหากฎเกณฑ์ที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสัดส่วนนักลงทุนรายบุคคลนะครับที่ขยับมาอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นระดับที่ต้องติดตามแล้วนะฮะ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์บอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ห้ามให้มีการเก็งกำไรนะฮะแต่ถ้าหากว่ามีการเก็งกำไรจะต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมากเกินไปนะครับขณะที่การซื้อขายของนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับปัจจุบันมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก็เพิ่มขึ้นจาก สองถึงสามพัน ล้านบาทต่อวันเป็น สี่พัน ล้านบาทเพราะฉะนั้นนะครับ สัดส่วนเงินที่ไหลเข้ามาตลาดหุ้นก็เกิดจากนักลงทุนในประเทศเป็นหลักนะครับอันนี้บอกว่าไม่น่าห่วงนะครับถ้าหากว่ามีการออกกฎเกณฑ์ควบคุมหุ้นที่มีการเก็งกำไรแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อค่าเงินบาทนะฮะ ต้องติดตามนะว่าหลังจากนี้ไปจะมีการออกกฎเกณฑ์อะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับ ขณะที่ธนาคารอิสลามหรือว่า iBank นะครับวันนี้มีการพูดถึงเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับวันนี้บอกว่าเตรียมที่จะขอให้กระทรวงคลังเพิ่มทุน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทและที่สำคัญมีการพูดถึงหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล นะครับบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วนใหญ่ก็กระจุกตัวอยู่ที่นักลงทุนรายใหญ่ๆอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกว่ารายเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ทางผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยคุณธานินทร์อังสุวรังสีนะครับบอกว่าสภาพคล่องของธนาคารอิสลามยังอยู่ในภาวะปกติแต่ก็ยอมรับนะครับว่าปัญหาการปล่อยสินเชื่อหละหลวมมีเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อที่ไม่รัดกุมก็เป็นเหตุทำให้หนี้เสียเกิดขึ้นจำนวนมากครับปัจจุบันนะครับทาง iBank มีสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทแต่ถ้าหากว่าไปดูตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติแล้วเนี่ยการที่จะมีสัญญาณการเกิด เอ็น พี แอล นะครับจะต้องสูงถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทตอนนี้ห่างกันประมาณเกือบๆ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับแต่ทางธนาคารอิสลามเองก็ตั้งเป้าครับที่จะแก้ เอ็น พี แอล ในปีนี้ หกพัน ล้านบาทและคาดว่าจะแก้ไข เอ็น พี แอล ทั้งหมดภายใน สาม ปีนะครับ เอ็น พี แอล ตอนนี้บอกว่าส่วนใหญ่มาจากลูกหนี้รายใหญ่นะครับประมาณหนึ่งร้อยรายแล้วก็เป็นมูลหนี้รวมประมาณ สองหมื่น ล้านบาทส่วนใหญ่ก็อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างนะฮะขณะที่เป็นลูกหนี้รายย่อยประมาณ หนึ่งหมื่น รายนะครับมูลหนี้รวมก็ประมาณแค่ สองพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับขณะที่ เอ็น พี แอล ที่มีการตั้งสำรองหนี้เอาไว้นะครับก็มี หนึ่งหมื่น ล้านบาทปัจจุบันนะครับธนาคารอิสลามมีระดับเงินกองทุน สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ยื่นขอให้กระทรวงคลังเพิ่มทุนวงเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทอันนี้บอกว่าจะได้ตามที่มีการเสนอหรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงคลังแล้วล่ะฮะส่วนขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงคลังก็ได้ให้ iBank ดำเนินการกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะการตัดลดค่าใช้จ่ายการตัดลดต้นทุนดำเนินการและก็ปล่อยสินเชื่ออย่างรัดกุมมากขึ้นนะครับในปีนี้ทางธนาคารบอกว่าจะไม่เน้นการปล่อยสินเชื่อนะครับแต่จะรักษาระดับสินเชื่อคงค้างไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทให้ใกล้เคียงกับปีนี้นะครับแล้วก็จะหันมาแก้ไข เอ็น พี แอล ให้มากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับสำหรับการทุจริตใน iBank ที่เกิดขึ้นนะครับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการของธนาคารก็จะมีการจัดตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับคาดว่าจะมีการจัดตั้งโดยเร็วที่สุดเพื่อให้มีการตรวจสอบตามกระบวนการต่อไปนะฮะ ขณะที่อีกสองวันข้างหน้านะครับก็จะเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะครับวันนี้ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจหอการค้าไทยนะครับมีการสำรวจเม็ดเงินสะพัดในปีนี้ครับบอกว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดสูงสุดในรอบห้าปีเลยทีเดียวครับ ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหอการค้าไทยนะครับดรธนวัฒน์พลวิชัยได้พูดถึงผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายช่วงวาเลนไทน์นะครับบอกว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบ ล้านบาทจะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการขยายตัวสูงสุดในรอบห้าปี ก็มีเหตุผลสำคัญสำคัญนะครับจากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนนะครับที่มีที่มาที่ไปมาจากเงินแต๊ะเอียก็สามารถนำมาใช้ต่อเนื่องได้นะครับแต่ตอนนี้ประชาชนก็ยังมีความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจที่เพิ่งฟื้นตัวและราคาสินค้าที่แพงขึ้นนะครับทำให้ส่วนใหญ่ยังระมัดระวังการใช้จ่ายส่วนสิ่งของที่จะมอบให้คู่รักในวาเลนไทน์นะครับส่วนใหญ่ เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะบอกรักแล้วก็ให้ความรักเลยฮะรองลงมาก็ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะพาไปเที่ยวแล้วก็ทานข้าวนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าให้ดอกไม้และ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะให้ช็อกโกแลตกับคู่รักนะฮะเมื่อกี้บอกว่ามีบางคนบอกว่าจะให้ดอกไม้นะฮะเพราะฉะนั้นพูดถึงดอกกุหลาบเนี่ยฮะบางคนบอกว่าช่วงนี้นะครับยิ่งใกล้เทศกาลเข้าไปทุกทีเนี่ยราคาดอกกุหลาบก็ยิ่งแพงมากขึ้นเรื่อยๆจะมีหน่วยงานไหนมาช่วยดูแลควบคุมราคาดอกกุหลาบหรือเปล่า ดูเหมือนว่าน่าจะลำบากครับเพราะว่ากรมการค้าภายในยืนยันแล้วว่าจะไม่เข้าไปดูแลราคาดอกกุหลาบนะครับบอกว่าดอกกุหลาบเนี่ยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นความเต็มใจของผู้ซื้อแหละว่าถ้าหากว่าราคาสูงก็อาจจะซื้อหรือว่าถ้าหากว่าหาซื้อไม่ได้แล้วก็จำเป็นต้องซื้อนะฮะ อธิบดีกรมการค้าภายในวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักนะฮะบอกว่าช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบจะมีราคาแพงขึ้นกว่าปกติเป็นประจำทุกปีแต่ดอกกุหลาบก็ถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยกรมการค้าภายในก็จะไม่เข้าไปดูแลเพราะถือว่าเป็นสินค้าที่มีความไม่มีความจำเป็นต่อการครองชีพนะครับประชาชนก็อาจจะซื้อสินค้าอื่นทดแทนได้นะครับอย่างเช่นตุ๊กตาขนมหรือว่าของขวัญอื่นๆขณะที่ราคาสินค้าชนิดอื่นๆนะครับโดยรวมแล้วยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับโดยราคาเนื้อหมูแม้ว่าจะผ่านช่วงเทศกาลตรุษจีนไปแล้วความต้องการลดลงมาแต่ราคาเนื้อหมูก็ยังไม่ค่อยได้ปรับลดลงมาเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนี้ไปก็จะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดให้มากขึ้นนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมเผยไม่เห็นด้วยกับแนวทางใช้คลื่น ดี แท็ก ที่จะนำไปรองรับลูกค้า True Move และ Hutch ชี้ใช้งานชั่วคราวช่วงเปลี่ยนผ่านหมดสัมปทานไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง ดังนั้นคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ช่วงหมดสัมปทานต้องนำมาประมูลเท่านั้นครม.เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ สองจุดห้าสอง ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท และเป็นการจัดทำงบประมาณขาดดุล สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนหน้าที่จัดทำงบประมาณขาดดุล สามแสนล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวถึงผลการประชุมหลังการชุมนุมของกลุ่มเกษตรกรที่ให้ลดหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยให้กับสมาชิกที่โดนธอส.ฟ้องร้องดำเนินคดีเป็นจำนวนมากนั้น ซึ่งธนาคารจะนำข้อเรียกร้องไปพิจารณาตามขั้นตอนต่อไป นายกรัฐมนตรีกล่าวยืนยันรัฐบาลไทยยังไม่ถอนตัวจากการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน World Expo สองพันยี่สิบ เพื่อเปิดทางให้เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพแต่อย่างใด ขณะนี้กำลังศึกษาเงื่อนไขความคุ้มค่าการลงทุนก่อนกำหนดท่าทีที่ชัดเจน เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จับมือ อีออนมอลล์ทุ่ม สองร้อย ล้านบาท สร้างโรงภาพยนตร์และลานโบว์ลิ่งในกัมพูชารองรับ เอ อี ซี พร้อมเปิดให้บริการปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คาดคุ้มทุนภายใน ห้า ปี มองธุรกิจภาพยนตร์ยังเติบโตได้ดีต่อเนื่อง แนะรัฐบาลส่งเสริมการสร้างภาพยนตร์ที่ถ่ายทำในไทยเพื่อกระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาดสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ